สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวการผจญภัยในหอคอยกันต่อนะคะ จากเรื่อง Tower Farmer กับพันธมิตรจอมพลังค่ะ วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตเซจุนกันต่อเลย หลังจากศึกใหญ่กับอมตะจบไปเนี่ย เหมือนจะมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาไม่หยุดเลยนะคะ
ใช่ครับ คือพอจัดการอมตะไปได้เนี่ย เรื่องมันก็ยังไม่จบง่ายๆนะครับ เซจุนเองก็เจอกับเอ่อภารกิจใหม่ทันทีเลย แล้วก็มีการพบเจอคนที่แบบไม่คาดหวัง แล้วก็มีเรื่องให้ต้องลุ้นกันอีกที่งานสำคัญไว้ครับ
โห ดุเดือดต่อเนื่องเลย งั้นเริ่มตรงผลพวงหลังจบศึกอมตะก่อนเลยค่ะ ที่ว่าไอรีนมังกรดำมาจัดการอมตะ
ครับผม คือไอรีนเนี่ยโกรธมาก ที่อมตะกล้ามาท้าทายเซจุน แถมยังไปเรียกเธอว่ามังกรธรรมดาอีก
อือหือ เจอคำนี้เข้าไป มังกรผู้ยิ่งใหญ่อย่างไอรีนมีเหรอจะยอม
ไม่ยอมแน่นอนครับ ปรากฏร่างจริงมาเลย แล้วก็เอ่อใช้แค่เท้าซ้ายข้างเดียว จัดการอมตะซะอยู่หมัดเลยครับ ทรงพลังมาก
สุดยอดไปเลยค่ะ แต่เอ่อเหมือนเซจุนจะได้ส่วนแบ่งรางวัลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เหรอคะ
ๆ ใช่ครับ ได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง เซจุนก็แอบน้อยใจนิด ๆ นะครับ แต่ไอรีนก็ให้ไม้กางเขนแห่งความตายมาเป็นการปลอบใจแทน
อ๋อ ซึ่งไม้กางเขนนี่แหละที่นำไปสู่ภารกิจใหม่เลยสินะคะ
ถูกต้องครับ ภารกิจคือต้องปลูกไม้กางเขนนี้ แล้วก็ต้องรวบรวมโครงกระดูกดำให้ครบ หนึ่งพัน ตน คือเหมือนยังไม่ได้พักกันนะครับ
แล้วเซจุนก็ไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่าด้วยนะ ระหว่างรอพวกโครงกระดูกฟื้นคืนชีพ ก็จับพวกที่ฟื้นมาก่อนมาสอนทำฟาร์มซะเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าครับ กลายเป็นเกษตรกรจำเป็นกันไป แต่ยังไม่ทันไรก็มีเรื่องอีกแล้วครับ มีคนมาหาเซจุนที่ชั้น สี่
ใครมาหรอคะ
คิมดงชิกนะครับ เขาอุตส่าห์ดันด้นมาหาเซจุนเลยนะ แต่พอเจอตัวจริงเนี่ย กลับเจอพลังงานอะไรบางอย่างที่มัน เอ่อ น่ากลัวมากแผ่ออกมา
พลังของเซจุนเองเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ จริง ๆ เป็นพลังของคูเองิ แมวอ้วนสัตว์เลี้ยงของเซจุนนั่นแหละ
อ้าวเหรอคะ แล้วดงชิกเป็นไงบ้าง
ตกใจหนักเลยครับ ร้องห้ามเซจุนเลยว่า อย่าเข้ามาใกล้ แล้วก็เข้าใจผิดไปใหญ่เลย คิดว่าเซจุนเก่งเกินไปจนออกจากหอคอยไม่ได้แล้ว
โถ น่าสงสารจังเข้าใจผิดไปไกลเลยนะคะเนี่ย
ครับผม เซจุนเองก็คงงงๆ แต่ก็ยังอุตส่าห์ฝากข้อความผ่านทีโอไปบอกดงชิกนะว่าให้ช่วยไปขอสูตรกิมจิคุณแม่ให้หน่อย
ฮ่าฮ่ายังมีแก่ใจนึกถึงเรื่องกินนะคะ
แต่ก็น่าเสียดายครับ ดงชิกทนแรงกดดันพลังไม่ไหว สลบไปซะก่อน
เอ้า แล้วทำไงล่ะคะทีนี้
โชคดีที่ทีโอกับไอโอนามาช่วยทันครับ ปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งตัวดงชิกกลับไปได้
ฮ่าข้อยังชั่วไปหน่อยค่ะ ว่าแต่เรื่องพลังของสัตว์เลี้ยงเซจุนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริง
ไม่ธรรมดาเลยครับ แล้วมันก็ส่งผลไปถึงเอ่อผลผลิตของเซจุนด้วยนะ มีเรื่องก่อนหน้านี้ที่ไกเซอร์มังกรอีกตนหนึ่ง เคยได้ถั่วดำแห่งการก้าวข้ามที่เซจุนปลูกไป
ๆ อ๋อ ถั่วดำนั่นเอง แล้วมันมีพลังยังไงนะคะ
พลังมหาศาลเลยครับ ไกเซอร์เอาไปใช้ตอนสู้กับฮาวฟาส อัครสาวกแห่งการทำลายล้าง ปรากฏว่าพลังเพิ่มขึ้นตั้ง สิบสอง เท่า
ฮะ สิบสอง เท่าเลยเหรอคะ
ครับผม ชนะแบบสบาย ๆ เลย เรื่องนี้เลยทำให้พวกผู้นำมังกรอื่น ๆ เนี่ย หันมาสนใจผลผลิตของเซจุนเป็นใหญ่เลยครับ ว่ามันมีอะไรพิเศษกันแน่ ครับผม เซจุนเองก็คงงงๆ แต่ก็ยังอุตส่าห์ฝากข้อความผ่าน ธีโอ ไปบอกดงชิกนะว่าให้ช่วยไปขอสูตรกิมจิคุณแม่ให้หน่อย
<laughs> ยังมีแก่ใจนึกถึงเรื่องกินนะคะ
แต่ก็น่าเสียดายครับ ดงชิกทนแรงกดดันพลังไม่ไหว สลบไปซะก่อน
อ๋อ แล้วทำไงล่ะคะทีนี้
โชคดีที่ ธีโอ กับไอโอนามาช่วยทันครับปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งตัวดงชิกกลับไปได้
ฮ่าค่อยยังชั่วไปหน่อยค่ะ ว่าแต่เรื่องพลังของสัตว์เลี้ยงเซจุนนี่ไม่ธรรมดาเลยจริง
ไม่ธรรมดาเลยครับ แล้วมันก็ส่งผลไปถึงเอ่อผลผลิตของเซจุนด้วยนะ มีเรื่องก่อนหน้านี้ที่ไกเซอร์มังกรอีกตนหนึ่ง เคยได้ถั่วดำแห่งการก้าวข้ามที่เซจุนปลูกไป
ๆ อ๋อ ถั่วดำนั่นเอง แล้วมันมีพลังยังไงนะคะ
พลังมหาศาลเลยครับ ไกเซอร์เอาไปใช้ตอนสู้กับฮาวฟาส อัครสาวกแห่งการทำลายล้าง ปรากฏว่าพลังเพิ่มขึ้นตั้ง สิบสอง เท่า
ฮะ สิบสอง เท่าเลยเหรอคะ
ครับผม ชนะแบบสบายๆเลย เรื่องนี้เลยทำให้พวกผู้นำมังกรอื่นๆเนี่ยหันมาสนใจผลผลิตของเซจุนกันใหญ่เลยครับ ว่ามันมีอะไรพิเศษกันแน่
ไม่แปลกใจเลยค่ะ ของดีขนาดนี้ ใครๆ ก็ต้องสนใจเป็นธรรมดา แล้วหลังจากเรื่องวุ่นๆที่ชั้น สาม เซจุนทำอะไรต่อคะ
ก็กลับมาชั้น ห้าสิบห้า ครับ เตรียมตัวไปงานแต่งงานของกระต่ายดำ
อ๋อ ถึงคิวงานแต่งแล้ว มีโมเมนต์น่ารักน่ารักก่อนไปงานไหมคะ
มีครับ ตอนเช้าเนี่ยเซจุนต้องไปปลุกบรรดาสัตว์เลี้ยง ทั้งกระต่ายดำ คูเองงิ ทีโอ ค้างคาวทอง แล้วก็จับเจ้าสามตัวขนปุย คือทีโอ คูเองงิค้างคาวทองมาอาบน้ำ ก็มีงอแงกันนิดหน่อยตามประสา แต่สุดท้ายก็ยอมอาบแต่โดยดีครับ
นึกภาพตามแล้วคงวุ่นวายน่าดูเลยนะคะ แต่ก็น่ารักดีค่ะ
ใช่ครับ พออาบน้ำแต่งตัวเสร็จ ใส่สูทหล่อกันทุกคน ก็พร้อมไปงานเลี้ยงแล้วครับ
พอไปถึงงานแต่งสถานที่ก็ดูโอ่อ่าสมฐานะเลย แขกก็เยอะมากๆ แต่เออเหมือนจะไปเจอเรื่องอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไปถึงก็เจอเรื่องเลย เอลเคไคแมน เจ้าพรายจระเข้กำลังหาเรื่องโคนาเพนกวินช่างตีเหล็กอยู่
หาเรื่องอะไรกันคะ
คือเอลเคเนี่ยกำลังรังแกโคนาแล้วก็จะขโมยค้อนที่โคนาตั้งใจทำมาเป็นของขวัญแต่งงานให้กระต่ายดำนะครับ
โห นิสัยไม่ดีเลยนะคะ แล้วเซจุนว่าไงคะ
เซจุนเห็นก็เข้าไปขวางทันทีเลยครับ เอลเก้ก็ทำกร่างตามสไตล์ ถามว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าคือใคร
แล้วเซจุนตอบว่าไงคะเนี่ย
เซจุนตอบกลับนิ่ง ๆ เลย ไม่รู้ แล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าคือใคร โอ้โห บรรยากาศตึงเปรี้ยเลยครับตอนนั้น
เอาแล้วสิคะ เริ่มน่าสนใจแล้ว
จังหวะนั้นทีโอก็กำลังจะก้าวออกมาแนะนำตัวนายท่านอยู่แล้วเชียว แต่ดันโดนเอลเก้ดูถูกเข้าให้ เรียกว่าแมวสีอื้อ
ว่าไงนะคะ แมวสีอึแรงมาก
แรงมากครับ ทีโอได้ยินเท่านั้นแหละ โกรธจัดเลยครับ ลงมือจัดการเอลเก้จนสลบไปเลย แล้วก็ประกาศศักดาตัวเองซะยาวเหยียด ข้าคือรองประธานทีโอพัก แมวทองคำผู้มีกรงเล็บมังกรสังหาร นายท่านของข้าคือ อะไรแบบนี้ครับ
สมน้ำหน้าเอลเก้จริง ๆ ค่ะ ไปว่าทีโอแบบนั้นได้ยังไง
ยังไม่จบแค่นั้นครับ ตอนเอลเก้สลบนี่แหละทีโอก็ฉวยโอกาสเลย รีบเอานิ้วเอลเก้ไปปั๊มบนสัญญาเปล่าทันที แล้วก็ยื่นให้เซจุนเขียนข้อตกลงต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้โห ทีโอนี่มันร้ายจริง ๆ ฉลาดหลักแหลมมากค่ะ
รวดเร็วมากครับ พอเอลเก้ฟื้นขึ้นมาก็โวยวายใหญ่เลยข่มขู่ต่างๆ นานา
แล้วพวกเซจุนทำยังไงคะ กลัวไหม
ไม่กลัวเลยครับ คราวนี้สัตว์เลี้ยงทุกตัวของเซจุน ปล่อยจิตสังหารออกมาปกป้องเต็มที่เลยทำเอาเอลเก้หน้าซีดไปเลย แถมจังหวะนั้นพอดีพันธมิตรของเซจุน อย่างราชาออกดำอูริก และก็ผู้นำหมาป่าเฮเกลกับเอลกาก็มาถึงพอดี มาแสดงความเคารพเซจุนต่อหน้าเอลเก้เลยครับ
เหมือนมาตอกย้ำสถานะของเซจุนให้เอลเก้เห็นชัด ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ สถานการณ์ของเอลเก้ดูแย่ลงเรื่อย ๆ เลย แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะ เรียกฮันนิบาลประธานสมาคมทหารรับจ้างมาช่วย
แล้วฮานิบาลช่วยได้ไหมคะ
ฮันนิบาลก็มาครับ แต่เอลเก้ดันพลาดเอง พยายามจะใช้ยาพิเศษทำลายสัญญาเจ้าปัญหานั้นทิ้ง
แล้วผลเป็นไงคะ ทำลายได้ไหม
ทำลายไม่ได้ครับ เพราะว่าในสัญญานั้นเนี่ยทีโอแอบใส่ชื่อของไอรีน มังกรดำคู่ยิ่งใหญ่ลงไปด้วย
สุดยอด แผนซ้อนแผนของทีโอจริง
ใช่ครับ ทีโอเลยประกาศชัยชนะแบบหล่อๆเลยว่า ข้ารองประธานทีโอ ไม่ทำพลาดซ้ำสองหรอก เหมียว ปิดจ็อบไปแบบเหนือชั้นจริง ๆ
โอ้โห ฟังแล้วมันมากเลยค่ะ ตอนนี้เอลเก้นี่คือจนมุมของจริงเลยนะคะ
จนมุมสุดๆครับ สัญญาก็ทำลายไม่ได้ แถมยังได้เห็นพลังอำนาจจริง ๆ กับเครือข่ายพันธมิตรของเซจุนแบบเต็มเต็มตาเลย มันยิ่งตอกย้ำเลยนะครับว่าเซจุนเนี่ยไม่ใช่แค่ชาวนาธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้ว
จริงค่ะ ทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อเลยว่า แล้วชะตากรรมของเอลเคจะเป็นยังไงต่อไป เรื่องวุ่นวุ่นๆครั้งนี้จะกระทบงานแต่งไหม แล้วมันจะส่งผลต่อสถานะของเซจุนในหอคอยยังไงบ้าง
หรือนี่อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่มันแบบว่าใหญ่กว่านี้อีกก็ได้นะครับ น่าติดตามมากครับ
น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ ต้องไปหาอ่านต่อกันแล้วล่ะค่ะ